สวัสดีครับวันนี้บ่าวอาฮีจะพามา เช็คราคาบอนและก็ดู
เหมือน
บอนสีโบราณของเรานะครับ
อันนี้ลูกไม้เหรอ
ที่ร้านวิลล่าการ์เด้นนะครับ
เอาไหมคะ อันนี้ป้าลดให้
เบอร์โทรติดต่อ
ต้นแข็งแรงไงนี่ อันนี้จอมทัพเขามีต้นเล็กด้วยนะคะต้นนี้
063-342-2320 ติดต่อคุณวิไลนะครับ เรามาติดตามชมกันเลยนะครับ
เปิดที่400 บาท
นี่ผมมา สะดุดอยู่ต้นนี้ นี่ครับ อันนี้
อันนี้เขาเรียก
โพเงินอันนี้โพทองนะครับ
อ๋อนั่นโท
คุณป้ากระถางเท่าไหร่นะครับ
150ค่ะ
โพทองต้นนี้ กระถางละ150ครับนี่ครับ สวยมากครับนี่คือโพทอง นี่ครับ ต้นใหญ่แล้ว เมื่อมีโพทองแล้วก็ต้องมี โพเงิน
เงินอยู่ด้านโน้น
นี่นะครับ อันนี้โพเงินนี่ครับนี่ครับโพเงินอันนี้ก็ราคาเดียวกันไหม
ราคาเดียวกันค่ะ
อันนี้ก็150นะครับ เดี๋ยวผมให้เบอร์ไปที่ตามที่ผมบอกเบอร์ไปอะโทรมาสอบถามได้ ต่อไป มาดูที่ นางไหมนางไหมต้นเล็กแต่กัดป้ายสีแล้ว เท่าไหร่คุณป้า
ไม่ใช่ไม่ใช่นางไหมค่ะชาย
อันนี้ชายชน
นั่น1,500ค่ะ
กระถางนี้ ราคาอยู่ที่1,500นะครับ ต้นเล็กแหละแต่มันคือป้ายสีทั้งสองใบละมีสองใบราคาที่1,500นะครับ
อันนั้น
ครับผม
ต้นใหญ่นั่น2,000เท่าไหร่
แล้วก็ ต้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ อยู่ที่
อ๋อ 2,500
2,500นะครับชายชน แล้วก็มาตามด้วย นางไหมต้นนี้ ราคาอยู่ที่ 2,000 นะครับนี่ 2,000 ต่อไปเรามาดูที่อันนี
พ้ยาอันนี้กวนอิมค่ะ
กวนอิมนะครับนี่กวนอิมกระถางนี้อยู่ที่
250 250
250นะครับนี่ครับ นี่ ผมพามาเช็คราคา
ต้นนี้300ค่ะ
อ๋อครับผม แล้วก็ไอ มาดูต้นนี้พญาพันวัง นี่ครับ พญาพันวัง
2,400
เนี่ยต้นเนี้ยครับ สวยมากราคาอยู่ที่ 2,400 นะครับพญาพันวังต้นนี้นี่ครับสวยไหมครับ
ต้นนี้เขาฟอร์มสวยมาก
ครับใช่ครับ ต่อไปเรามาดูที่ แล้วฮกหลงกระถางนี้เท่าไหร่ครับ
พวกของแถวนี้350
นี่ฮกหลงกระถางนี้ราคา350ครับ กัดสีหมดแล้ว สวยมากเนี่ยใบดูใบครับ อันนี้ฮกหลงนะครับ ต่อไปเรามาดูที่ นี่ครับอีกต้นหนึ่งอันนี้ก็คือ บอนสีโบราณของเราก็คือ
อันนี้ช้างเผือกใบบัว
ช้างเผือกใบบัวครับนี่กระถางใหญ่ใบสวย กระถางเท่าไหร่นะครับคุณป้า
อันนี้300ค่ะ
อันนี้เนี่ยกระถางใหญ่มากเลยครับราคาอยู่ที่300 บาทเอง
เหมือนกัน
เยอะครับร้านวิลล่าการ์เด้นนะครับตามที่ผมให้เบอร์โทรไปโทรมาสอบถาม ป้าเขาได้นะครับชื่อคุณวิไลนะครับ อันนี้เป็นต้นเล็กมันเนาะ
อันนี้
อันนี้
สำหรับปะแป้ง
สาวน้อยปะแป้งต้นขนาดนี้เท่าไหร่นะครับ
100 เดียวค่ะ
100 บาทนะครับนี่ครับ100 บาทนี่คือสาวน้อยปะแป้ง ครับผมเดี๋ยว
ทางด้านหน้า
ครับผมเดี๋ยวมาดูต่อนะครับอันนี้ก็คือ ไก่ตัวงามเนี่ยครับกระถางนี้ ราคาอยู่ที่ 1,800 นะครับ ไก่ตัวงาม แล้วก็อันนี้เป็นใช่พญาจงอางไหม
ไม่ใช่ค่ะอันนี้
อันนี้เป็นอะไรนะฮะ
แก้วสารพัดนึก
อ๋ออันนี้แก้วสารพัดนึกนะครับ
อันนี้ตัวผู้นะคะนั่นนู่นตัวเมีย
อ๋อมีแบ่งด้วย
ค่ะตัวผู้เขาจะใบใหญ่กว่า
อันนี้ตัวผู้จะมีลักษณะใบจะใหญ่ครับตัวเมียจะ ใบเล็กใบเรียวยาว ต้นละ
ต้นเล็ก150ต้นใหญ่180
เนี่ยต้นนี้ครับเนี่ยครับอันนี้150ต้นใหญ่ขนาดนี้ก็คือ180นะครับผม สนใจก็โทรมาได้นะที่ผมเบอร์โทรให้ไป เดี๋ยวผมจะพาดู มีเสน่ห์จันทร์ด้วย
อันนี้จันแดงโกเมนค่ะ
อันนี้โกเมนหมดเหรอครับ
อันนี้โกเมนอันนี้จันแดง นี่จันแดง
มันต่างกันตรงไหนก็ไม่รู้ผม
ต่างกันตรงที่ใบแหลมไงเนี่ย
อ๋ออันนี้
ต่างกันที่ใบแหลมกว่าอันนี้ก็จะใบกลม
แล้วกระถางเท่าไหร่ครับทั้งหมดเนี่ยเฉลี่ยแล้ว
อันนี้240ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยเนาะกระถางละ240เนาะ
ค่ะ
ทั้งจันแดงทั้ง
ค่ะ
โกเมน อันนี้อะไรนะครับ
อันนี้อมชมพู
อ๋อนี่ครับ อันนี้คือออมชมพูนะครับอุ้ยใบ สวยมาก เนี่ยครับออมชมพู กระถางเท่าไหร่นะครับ
ถาง140
เท่าไหร่นะ
140
นี่กระถาง140นะครับ ถูกมาก นี่ครับใบเขาสวยมากครับ ออมชมพู อันนี้มันต้องเป็นเครือเนาะ
อันนี้ถ้ามันโตขึ้นมันจะเป็นเครือแล้วเขาก็จะขยายพันธุ์ด้วยการตัดไปปักอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับผม นี่ครับต่อไปเรามาติดตามดูอีกก็คือ
ดูอมพระพาไหมคะ
ไหนฮะ
อมพระพา ตอนแรกซื้อมาต้นเดียวเองนั่นน่ะนี่ไป3ต้นละ
อันนี้ หนุมานอมพระพลา กระถางอยู่ที่เท่าไหร่นะครับราคา
3,500ค่ะ
3,500นะครับถ้าสนใจก็โทรมาได้
เพราะว่ามี 3 ต้นแล้วค่ะ
ครับผม มี3ต้นแล้วนะครับเนี่ยครับมีแยกได้เลยอ่ะซื้อไปนี่คุ้มเลยได้3กระถาง ครับผม แล้วก็มาดูอีกชนิดหนึ่ง อันนี้โอ้นี่ครับ
นี่พายชุมพล
นี่ครับ นี่ดูใบเขาสวยมากครับอันนี้ก็คือ
พายชุมพล
พายชุมพลนะครับเนี่ยพายชุมพลกระถางนี้ นี่ครับสวยมาก เท่าไหร่ครับกระถางนี้
2,500
2,500 นะครับพายชุมพล แล้วก็
อันนี้จอมทัพ
อันนี้ก็ อันนี้จอมทัพ นี่จอมทัพ กระถางละเท่าไหร่นะครับ
2,500เหมือนกันค่ะ เราจะมีต้นเล็ก
2,500
ต้นเล็กนู่น
อ๋อมีต้นเล็กต้นลูกด้วยนะครับ
เนี่ย
จอมทัพ อ๋อนี่เหรอครับนี่มีต้นลูกด้วยนะครับถ้าสนใจนี่จอมทัพกระถางเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ 400ค่ะ
400 บาทเองครับนี่คือจอมทัพ นี่
อันนี้ต้นเล็ก
สนใจโทรมาได้นะ ที่ร้าน
มีจันขาวด้วยนะคะ
ไหนครับ
นั่นค่ะ
อ๋อ
อันนี้จันขาว
นี่ผมจะพามาดูพวกเสน่ห์จันทร์ด้วย มี
อันนี้จันขาว
นี่เสน่ห์จันทร์ขาวมีเสน่ห์จันทร์ขาว กระถางเท่าไหร่นะครับ
อันนี้2,500
โอ้เสน่ห์จันทร์ขาวนี่แพงมาก
ค่ะแล้วนี่ต้นเล็ก
2,500 นะครับเนี่ย
ต้นเล็กนี่ไม่อยากขายเลยบอกตรงนี้ก็จะได้มากนี่หน่อขึ้นเต็มเลยนี่หน่อขึ้นเต็มเลย
อ๋อ อ๋อครับผม
นี่บอกอยู่ที่1,000 เดียวนั่นนะ
อันนี้ 1,000 บาทนะครับ
แต่มีหน่อรอบเลยค่ะ
ครับผมแล้วมาต่อที่ต้นนี้ครับอันนี้คือ ชายชน
ประชาชนไม่มีป้าย
ไม่ป้ายสีเนี่ยครับผม ต้นเขาใหญ่จริงๆเนี่ย
อันนี้ต้นละ800
อันเนี้ย ขายกระถางละ800นะครับก็สวยอีกแบบนะครับ เนี่ยต้นใหญ่มากเลยอะแต่ไม่กัดสีมีอยู่4กระถาง นี่ต้นละ800นะครับ นี่ชายชนนี่ไม่กัดไม่ป้ายสี
กระถางนี่น่าจะเป็นกวนอิมต้นกระถางเล็กเนี่ย
อ๋อ
น่าจะเป็นกวนอิมต้นเล็ก
ครับผม
ถ่ายกุมภกันไหมคะนู่นน่ะ
ไหนครับ
นู่นน่ะกุมภกันที่มีหูใต้ใบอ่ะ
นี่อีก ชนิดหนึ่งนะครับคือกุมภกันนะครับ
เขาจะมีหูข้างล่าง
นี่มีหูข้างล่างนี่ครับกุมภกันเนี่ย มีหูทุกใบเลยนี่ครับ
อันนี้ก็ถามว่าพันนี่ค่ะ
อันนี้ ขายกระถางละ 1,000 ครับโหต้นใหญ่มาก เนี่ยครับมีเยอะครับร้าน วิลล่าการ์เด้นเนี่ยครับ โทรมาสอบถามได้ สวยๆมากเลยเนี่ย
แต่ไม่ได้ส่งนะคะ
อ๋อแต่ก็คือ
เพราะว่า
<laughs> ไม่มีการส่งออนไลน์ขอให้มาที่ร้านเลยครับ พอดีอ่ะ ที่ตลาดต้นไม้ปทุมธานี ครับผมวันนี้ บ่าวฮีก็ขอฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ